เป้ยพี่น้องนะ มีแต่หอยแต่นี่ นี่แม่นหมดนี่ อยู่ในนี่แม่นหมดเลยหอยกองพี่น้อง ว้าย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีสานบ้านยายปิก วันนี้มาขัวหอยอีกแล้วพี่น้อง มากันสองคนแต่ว่าพวกเพิ่นมาทางหลังอีก เอ้ยมาน้ำก้นอีกสามสี่คน งอมแงมงอมแงมได้ยินเสียง พวกยายนางมาพ้อกันเมื่อวานเนี่ย <laughs> เมื่อวานมาพ้อยายนางว่าผู้ใดว่ามันคนบ้านใดนอว่าซ่านแต่แท้มันบ้านเจ้าของ <laughs> หม่องเก่าที่เดิมนะคะทุกคน นี่มากับสาวอุบล สาวอุบลได้ขัวล่ะพี่น้อง ข่อยยังบ่ทันได้ขัวอยู่ เออ บ่ได้ใส่อันนี้ล่ะ มา ได้ขัวแล้ว ได้ขัวแล้ว มีมันนั่นล่ะ แต่มันจืนหมู่นี้น่ะ เห็นบ่วะ ได้กะ
จืนบ่เอา
จืนหมดล่ะแถวนี้ แต่มันก็มีหอยหมดซุหม่อง แต่มันจืน มันจืน มันจืน มันแฉะ มันเจ้าเล่นขี้ตมปานบุญเดือนหกเลย
โอ้ย
วันนี้เหลียวเห็นบักหอยยากพร้อมเด้ ว่ามันสิติดเป็นก้อนไปกับดินได้ไหม นั่นล่ะ พอได้ค้ำมาเนาะเมื่อวานนี่ ค้ำ คือจังอันกำตานี่ล่ะ
สิไปถางหม่องเก่าพุ่นน่ะ
เออ หม่องเก่าเจ้าพวกแม่นางเนี่ยเพิ่นถาง
เขาบ่เบิดดอก
เออ มันหลาย มันกว้างเนาะ เพราะเพิ่นก็ได้เด้อล่ะ เพิ่นก็เลยมาอีก ไปทำการแสดงคือกันล่ะ
มันจืนเอาไว้
สาวอุบลบ่สู้จืนพี่น้อง
มาจืน
แต่ว่ามันก็มีเด้อล่ะ บ่หมึก เออ จังต้อง 400 เขามังหมังจังหน่อยเนาะ นั่น ตัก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  ตัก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  เห็นบ่ เอาได้ค้ำมาเนาะเมื่อวานนี่ ค้ำมาว่าแบบว่า ตักตักบ่ได้ ข้อยก็ค้ำจังซี่แหม <laughs> ไป คนมองค่อยพี่น้องนะ เป็นปองของยายท้องเมื่อวานนี่ <laughs> เอาขัวหม่องเก่ายายท้องกัน ไป เอา หอยปัง โอ้ย เออ เห็นอยู่ยังสาบอยู่ โอ้ยเนาะ ข้อยเสียจะไปเลี้ยง เสียไปเลี้ยง โอ้ย หอยปัง โอ้ย มาทุกคนเอ้ย กำลัง หอยแหลกแหกหมาน หอยปัง นั้น ที่ข้อยเอาอันเสียมหน่อยมา ว่าจังซี่แหละนะคะ แต่เสียมใหญ่นี่เขาสิถือ เขาสิมีบาดมีแผลนะ เสียมหน่อยเขาโดน โดนจำนี่เขาก็บ่เป็นหยัง เป็นก่อน ได้ท้องได้เกือบเต็มตาหมู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นถางเก่ง แต่ถางบ่เก่งคือเพิ่น ข่อยหมุนก้นเอา ข่อยบ่ถาง <laughs> ข่อยหมุนขัวเอา คอยอันนี้ไปเรื่อยๆจังซี่ ถางป่า ค่อยกัดไปจังซี่ <laughs> ยังอีก หอย ว้าย มันหอยหน่วยนี่ หอยนี่เนาะ ปูหอย ปูหอย หอยกองนี่ หอยกองล่ะ มันหอยเขาเนี่ยล่ะ หอยกองเนาะ หอยกอง หอยกอง นะ แม่นหมดเลย นี่ตัวหน่อย หอยกอง นะ นะ เดี๋ยวบ่เห็นกับพวกนั้นเลยจังนี่ นะ เขาไหลลงมา เขาเหลียวบ่เห็นละ เขาไหลลงมาพี้ แม่นหมดตัวนี้ เออ โอ้ย ตาบ่ดีเหลียวบ่เห็นเลยนี่พี่น้องเอ้ย นี่แม่นหมดนะ ตาบ่ดีเหลียวบ่เห็นเลยนี่ โอ้ย ก็สิว่าเป็นขี้หินเนาะ แม่นหมดเลยหอย หอยกอง มา อุ้ย หอยโข่งอีกแล้ว หอยโข่งอีกแล้ว อุ้ย หอยโข่งอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย หอยโข่ง หอยโข่งพี่น้อง โอ้ย เฮีย เฮีย หอยโข่ง โอ้ย หน่วยหอยแต่ละหน่วยนะพี่น้องจ้า พุ่นน่ะ เป็นยังไง หอยโข่งในสองแล้ว หอยกอง หอยกอง เนียนบ่เลย แปลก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 อยู่ ลึกลึกลึก โอ้ย เอามาบังนี่ซ้ำ เน่าก็มีเด้ เดี๋ยวตั้งกล้อง พี่น้องมาเบิ่งหม่องนี่ มาเบิ่งหม่องนี่ มาเบิ่งหม่องนี่ล่ะ หอยกอง ว้า เบ้ย พี่น้องนะ มีแต่หอยแต่นี่ โอ้ย นี่แม่นหมดนี่ แม่นหมดนี่ นี่ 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 นี่แม่นหมดนี่ นี่ เฮ้ย เด้อ โอ้ย นี่ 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 อยู่ในนี่แม่นหมดเลย หอยกองพี่น้อง ว้าย โอ้ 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 เดี๋ยวค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆเฮ็ด ข้อยสิเหลียวบ่เห็นบักหอย <laughs> เฮ็ดแฮงๆ มันสิเหลียวบ่เห็นบักหอยเพิ่น เห็นบ่ นี่ นี่บักหอยละ เด้อ ค่อยๆบีออก แม่นหมดเลยนี่ นี่แม่นหมดนี่ เอ้ย ป่ะ ละ ว้าย นี่แม่นหมดเลย โอ้ย โอ้ย อ่อนซ้อน เอ้ย นี่แม่นนี่ นี่ บ่ได้ขัวเลยพี่น้อง นั่นเอาเลยนี่ ตรงนี้บ่ได้ขัวเลย เขากอง เดี๋ยวค่อยๆเฮ็ด เดี๋ยวมัน ข้อยสิเหลียวบ่เห็นบักหอยมันยังดอก นี่แม่นหมดเลย นี่ นี่ โอ้ย นี่ โอ้ย มัน นี่แหละพี่น้อง หอยกองก็เป็นสิล่ะ อีกหน่วยหนึ่ง โอ้ย มันหน่วยนี่ มันน่ะ โอ้ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนพี่น้อง